นะใครชอบใครประทับใจใครก็ปรบมือดังๆนะครับเนาะ
ค่ะ คืนนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจเอกอรุณโรจน์มณีวารองผู้บังคับการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ
<laughs>
มาเป็นประธานในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราคงได้พบกับท่านนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนิดนึงนะครับ ครับ ครับในช่วงเวลาต่อไปนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับที่กำลังจะเริ่มต้นใช่ไหมครับหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ นะครับ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราก่อน
ครับ
รับชม VTR ที่เป็นเรื่องราวของคนทั้งสองคนว่าพบเจอกันอย่างไรเป็นมาอย่างไรถึงได้เป็นคืนนี้นะคะ
ใช่ครับเราดูประวัติของคู่บ่าวสาวคู่นี้นะครับขอเชิญชม วิทยาท่านครับ
รู้ตัว หรือเปล่า เธอทำอะไรให้ชีวิต ของฉัน มากมายเท่าไร ที่ได้จากการที่มีเธออยู่ข้างกัน เป็นความอบอุ่นในหัวใจ เป็นความยิ่งใหญ่ของทุกวัน เป็นจุดมุ่งหมาย และเรี่ยวแรงอันสำคัญ เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจ ของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มล้มเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงมีเธออยู่ด้วยกัน ตลอดไป รู้สึก หรือเปล่า เธอเติมอะไรให้วันคืนเหล่านั้น เนิ่นนานเท่าไร ได้สุขจากการที่มีเธออยู่ใกล้กัน เป็นความอบอุ่นในหัวใจ เป็นความยิ่งใหญ่ของทุกวัน เป็นจุดมุ่งหมาย และเรี่ยวแรงใจอันสำคัญ ก็เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจ ของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวัน ฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มและลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน ตลอดไป ก็เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มและลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหว ก็เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มและลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน ขอเพียงยังมีเธอเดินเคียงข้างฉัน ขอเพียงยังมีเราอยู่ด้วยกัน ฉันก็สุขใจ
เจ้าบ่าวนะ
เป็นญาติเจ้าบ่าวนะคะ
ทางนี้นะครับ อ๋อเสียงดังไม่แพ้กันเลย
ทำไมแยกกันอย่างนี้ล่ะคะ
อ๋อตกลงไม่ได้แยกวงกันนะครับทั้งสองฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อตรงนี้เป็นเพื่อนเจ้าสาวเหมือนกันค่ะตรงนี้ตรงกลางโบกมืออยู่
นะ อ๋อ ทั้งสองฝากเรามาร่วมเป็นสักขีพยานให้แด่คู่บ่าวสาวคู่นี้นะครับให้ความรักกันอย่างสดชื่นใช่ไหมครับนะฮะ
ใช่ อย่างสดชื่นและก็ยาวนานตลอดไปนะคะ
ยาวนานตลอด
ทีนี้เราก็เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวจากใน VTR เรียบร้อยแล้วทุกท่านอยากจะพบเจอตัวจริงของทั้งสองแล้วใช่ไหมคะ
เรามาดูตัวจริงดีกว่านะครับว่าจะสวยและหล่อกว่าใน VTR หรือเปล่า
ใช่
ครับในช่วงเวลานี้ขอเชิญนะครับ ผู้บ่าวสาวนะครับคือ
ร้อยตำรวจโทหญิงวีนาขจรไพรค่ะ
และคุณชาญชัยโยวกาครับขอเชิญพบกับเจ้าบ่าวสาวขึ้นมาก็รู้นะครับว่ารักกันแค่ไหน นะครับ เชิญตรงกลางเลยครับคู่บ่าวสาวครับ ดูเจ้าบ่าวนะครับเขาขึ้นเวทีได้ทิ้งเลย นะฮะจับกันไว้แน่นๆก่อนก็ได้นะครับนะตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ ไม่เนาะครับ
เป็นคุณตาของเจ้าสาวนะคะ
นะครับ
จะขึ้นมาคล้องพวงมาลัยมงคล อันนี้เป็น เจ้าสาวแบบว่า เคารพนับถือท่านมาก
ครับ
ขอให้ท่านขึ้นมาเป็นเกียรตินะคะ
ครับ
คล้องมาลัยมงคลให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ
ครับ ครับขอเชิญคุณตาเปลืองเจริญวิวัฒนกูลครับขอเชิญบนเวทีครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญครับขอเชิญครับเชิญคุณตาเปลืองนะครับขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ ครับ ครับ
อรุณโรจน์มณีวาว รองผู้บังคับการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
จะขึ้นมาเป็นเกียรตินะคะ ในการกล่าวอวยพรแล้วก็นำดื่มฉลองค่ะ
ครับขอเรียนเชิญท่านรองครับขอเรียนเชิญขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
กราบเรียนท่าน ผู้มีเกียรติ พี่ๆน้องๆที่เคารพทุกท่านนะฮะ ผม รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรตินะให้ขึ้นมา บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะฮะ ซึ่งในวันนี้ ผู้ที่มีเกียรติมากๆที่สุดในงานของเราก็คือ คู่บ่าวสาวของเราที่น่ารักนั่นเองนะครับ ในชั้นนี้ก็จะ ใคร่ขอ พูดนะครับในสิ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์แก่ น้องๆทั้งสองคนนี้สักนิดหน่อยนะครับ ท่านทั้งหลายครับ ความรักเนี่ยนะฮะ เป็นสิ่งที่ อยู่คู่โลกกับเรามาเป็นเวลาช้านานหลายพันปีนะครับ ความรักเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่สะอาด เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ ใครที่มีความปรารถนา ก็สามารถที่จะสัมผัส กับความรัก เหล่านั้นได้นะครับซึ่งขณะนี้ทั้งสองท่านที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี้ ก็ได้ประสบความสำเร็จนะฮะ ในการ ผ่าน ขั้นตอนต่างๆจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ ความรักถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ต้อง มีสิ่งอื่นๆมาประกอบด้วย การที่จะสร้างปึกแผ่นให้เป็นลักษณะของครอบครัวนั้น จะมีแต่ความรักอย่างเดียวคงไม่ได้ จะต้องประกอบด้วยคุณธรรม คือความดีงาม ความ เสียสละ ความอดทน อดกลั้น อดออม ความช่วยเหลือเกื้อกูล อุทิศตัวเองเพื่อ ครอบครัวของเรานะครับ เป็นสิ่งสำคัญ และอีกอันหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ การให้อภัยซึ่งกันและกันนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุด นอกจากนั้นแล้ว การที่จะเป็นครอบครัว จะต้องมองไปถึงอนาคตในภายภาคหน้าด้วย เพราะว่า ท่านทั้งสองเนี่ยจะต้องอยู่กันไปอีกนานแสนนาน อนาคตข้างหน้า ก็คงจะต้อง มีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ท่านทั้งสองจะต้องเตรียมนะต้องเตรียมตัวเตรียม ใจเอาไว้นะครับเพื่อต้อนรับ เด็กๆนะครับต้อนรับ ลูกๆของเรานั่นเองครับในอนาคตนะฮะ เราจะต้องเตรียม พื้นฐานเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไว้เพื่อเขา นั่นก็คือ ท่านทั้งสองจะต้อง รู้จักสร้างปึกแผ่นนะครับ สร้างความมั่นคงให้แก่ครอบครัว โดย เริ่มต้นตั้งแต่ณวันนี้เป็นต้นไปนะ เพื่อความสุขสำเร็จในชีวิต เพื่อความเป็นปึกแผ่นเพื่อความเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องทั้งสองเนี่ยต้อง ช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะ เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทาง คือความสุขในครอบครัว ให้จงได้ ท้ายนี้ ผม ใครจะขอวิงวอนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ขอความกรุณาทุกท่านช่วยกรุณาลุกขึ้นนะครับ ช่วยกรุณาลุกขึ้นแล้วก็ พร้อมด้วยแก้ว เครื่องดื่มของท่านเพื่อจะดื่มอวยพรให้กับ คู่บ่าวสาวสักนิดหน่อย ครับผม ทั้งสองท่าน จงครองชีวิตกันด้วยความสุข ไปชั่วนานแสนนาน ขอให้ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ในสิ่งที่พึงต้องการ ขอให้มีความสุข ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน อยู่กันจน มีไม้เท้าทำด้วยทอง แล้วก็มีกระบองทำด้วยเพชร ขอให้มีความสุขนานแสนนาน แล้วก็มีชีวิตมั่นคงยืนยาวตลอดไป คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่คู่บ่าวสาว ชัย โย ชัย โย ชัย โย ขอบคุณครับ ขอเชิญนั่งครับผม
ขอขอบคุณท่านประธานค่ะ
นิทานไปแล้ว
ใช่และแง่คิดดีๆที่ท่านรองผู้การน่ะได้มอบให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในงานนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ ใช่ครับฟังแล้วน่าชื่นใจนะครับได้ไม้เท้ายอด
ยอดทอง
ทอง
กระบองยอดเพชร
กระบองยอดเพชร
และแถมทั้งโลกนี้ก็จะมีแต่ความรักไปหมดเลยค่ะ
แสดงว่าทั้งคู่ต้องอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะครับอยู่กันด้วยความรักด้วยความเข้าใจ
จนแก่จนเฒ่าใช่ค่ะ ค่ะ
อยู่กันอย่างอบอุ่นนะครับเอาละครับในช่วงเวลาต่อไปนี้พวกเราทุกคนขอนำพาท่าน มา รับทราบพร้อมๆกันว่าคู่บ่าวสาวนี้วันนี้มีงานสมรสนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับ
ตอนนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากพิธีการเมื่อกี้นะคะเป็นบรรยากาศแบบกันเองกันเองนะคะ
นะครับ ใช่ เราจะเริ่มสัมภาษณ์คู่บ่าวสาวนี้นะครับเชิญครับเหมือนเอ๊ครับ
ค่ะคำถามแรกที่เราจะได้รู้จักกับบ่าวสาวกันมากขึ้นนะคะอยากใครๆก็อยากรู้ค่ะว่าเอ๊ะพบกันยังไงจะเจอกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องกราบขอสวัสดีและก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมางานในวันนี้นะครับผมทุกท่านเลยนะครับ
เหมือนพระเอกลิเกเลยนะครับ
พูดจริงๆต้องสั่นนะครับผม
มีพวงมาลัยไหมครับ เอาละครับ
ผมไม่ได้ขึ้นเวที
คุณชานะครับลองเล่าหน่อยนะเจอหมวดแหม่มได้อย่างไร นะครับ ไปปิ๊งกันที่ไหน
เจอกันที่ตลาดนะครับ
นะ ที่ตลาดจริงไหมครับ โอ้ยเราไปปิ๊งกันที่ตลาดเชียวเนาะนะครับ แล้วปิ๊งกันอย่างไรครับไหนลองเล่าให้ฟังเสียงดังๆนะเสียงดังๆครับใครจีบใครก่อนอยากรู้ไหมครับใครจีบใครก่อนเนาะนะ
ไม่เล่าต่อนะคะ ไม่เล่าต่อ ก็ไม่ได้ปิ๊งค่ะอยู่ดีเขาก็มาจีบเขา ขอเบอร์
โอ้โห ช็อตเด็ดเจอปุ๊บจีบปั๊บเลย
สวยนะคะ เจ้าสาวของเราสวยไงคะ เจอครั้งแรกปิ๊งเลยสะดุดตา
นะ จีบยังไงครับเจ้าบ่าวลองเล่าให้ฟังต่อหน่อย
เออ
หรือว่าเจ้าสาวจีบก่อน
ใครจีบใครกันแน่ครับ
ก็ที่แรกก็มี พี่สาวคนหนึ่งนะครับต่างคนต่างมาอำว่า ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ
มองแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับ แล้วยังไงต่อครับ
ก็เริ่ม จีบกันมาตั้งแต่นู้นแล้ว
จำไม่ได้เหรอคะนานมาแล้ว
นานมาแล้ว เดินเติม
แล้วครั้งแรกอะคะเดทครั้งแรกไปเที่ยวกันที่ไหนทานข้าวกันที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เดทครั้งแรกนะคะ เจ้าบ่าวบอกว่าต้องบอกให้ได้ค่ะก็คือพาไปดูหนังค่ะเรื่อง15ค่ำเดือน11
ทำไมมันโรแมนติกมากอย่างนั้นเลยอะคะ
แต่ว่าประทับใจมากค่ะเจ้าบ่าววันแรกมาสายประมาณครึ่งชั่วโมง ให้ยืนรออยู่ครึ่งชั่วโมงคือตอนแรกตั้งใจว่าจะเลิกกันตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันแล้วค่ะ
โอ้โหนะครับ พาออกเดทครั้งแรกไปชมไปดูภาพยนตร์ ให้เจ้าสาวรอครึ่งชั่วโมงนี่โชคดีนะครับเจ้าบ่าววันนี้ นะโชคดีมากนะครับนะโชคดีมากนะครับนะ แล้วไปดูหนังแล้วนะครับเสร็จปุ๊บจากกลับจากการดูหนังเสร็จแล้วไปทานข้าวต่อไหมครับหรือว่ากลับบ้านเลยครับส่งถึงบ้านไหมนะไปเที่ยวสวนสาธารณะต่อไหมหรืออย่างไรครับเชิญครับเจ้าสาวเล่าหน่อยเล่าต่อ
นานมาแล้วนะคะเพราะว่าคบกันมา5 ปีกว่าแล้วค่ะ
5 ปีกว่านะครับ
ค่ะก็เลย จำรายละเอียดตรงนั้นไม่ได้แต่ว่าก็คือจำได้ว่าเดทครั้งแรกก็คือไปดูหนังกัน
อ๋อ
คือมันเป็นเหมือนว่า เป็นหนังเรื่องแรกที่เราดูด้วยกันค่ะก็เลยจำได้
เหรอครับ โอ้โหเจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกจำไม่ค่อยได้เลยนะฮะจำไม่ได้อย่างเดียวนะครับนะฮะโอเคครับนะ เจ้าบ่าวมีวิธีขอเจ้าสาวแต่งงานอย่างไรครับลองเล่าให้พวกเราฟังหน่อยดีไหมครับ เชิญครับเชิญ
ก็คบกันมาได้สักพักหนึ่งครับผม ก็ประมาณ 3-4 ปี ก็มันถึงเวลาแล้วครับ
ยังไงเอาพูดดังๆพูดดังๆขอยังไง
ก็เพื่อนฝูงกลุ่มนั้นนะครับผม
ไหนอยู่ไหนยกมือหน่อย
นั่นครับ
อ๋อ
เขามีกันหมดแล้วครับผมผมยังไม่มีเขาเลย
มีพี่มีแล้ว
กับคนเสื้อเขียวนะครับ
เราเสื้อเขียวนะครับ
ครับเขายังไม่มีอีกคนหนึ่ง
ยังไม่มีนะต้องเป็นลายต่อไป
เหมือนกันไม่ต้องมองอื่นเลย
ตกลงให้เพื่อนขอให้หรือเราขอเองกันแน่เนี่ย
ผมขอเองครับผม
ขอยังไงพูดยังไงครับพูดยังไงพูดยังไง พูดเบาๆนะไม่ต้องให้คนอื่นได้ยินเลยนะ
ก็ คบกันมาสักพักหนึ่งครับผมประมาณ 3-4 ปี
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ พูดยังไงพูดย ไหมครับขอแต่งงานนิดนึง
ก็ แต่งงานกันไหมอะไรอย่างนี้ก็บอกคบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เจ้าสาวตอบว่าไงคะ
ช็อตเด็ดมากเลยเจ้าสาวฟังคำนี้แล้วรู้สึกยังไงครับรู้สึกอย่างไรนะฮะ
ก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะ เพราะว่า ก็คิดจะแต่งงานกับคนนี้อยู่แล้วค่ะก็เลยไม่รู้สึกอะไร
โอ้ ฉันละตีตากองเธอไว้แล้วตั้งแต่ปิ๊งครั้งแรกนะครับ
ประมาณว่าเธอคือคนที่ใช่เลยค่ะ
นะ ใช่เลย
มองครั้งแรกแน่คนนี้เจ้าบ่าวของฉันแน่
นะครับ ทีนี้เอาล่ะเรามาดูว่าทั้งคู่ปิ๊งกันเรียบร้อยขอแต่งงานจบเรามาดูว่าทั้งคู่เนี่ย
ตลอดระยะเวลาที่คบกันมาตั้ง
นะ
4-5 ปีใช่ไหมคะ
4-5 ปี
ต้องมีเรื่องประทับใจเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนนี้แน่นอน
ถูกต้อง
เรามาดูว่าเอ๊ะเจ้าสาวนี้ประทับใจอะไรในตัวเจ้าบ่าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องที่แบบนึกถึงขึ้นมา
นะครับ ประทับใจ เจ้าบ่าวอย่างไร